วันนี้ผมจะพาไปเจอผู้ป่วยท่านหนึ่งครับ ที่รู้ว่าตัวเองเป็นไขมันในเลือดสูง แต่ว่าไม่ยอมรักษาครับ จนวันหนึ่งครับ เป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถยกแขนได้ ไม่สามารถเดินได้ครับ แต่แล้วพี่เขาไปเจอสูตรสูตรหนึ่ง ที่ใช้เวลาเพียงแค่ สิบ วัน เขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คุณพี่สมนวินนะครับ ขออนุญาตทราบชื่อเล่นครับ
ชื่อพลอยค่ะ
พี่พลอยก่อนจะทาน BETAOIL เนี่ย คุณพี่พลอยมีอาการอะไรยังไงบ้างครับ
อาการวูบค่ะ
หมายถึงว่าวูบล้มไปเลย ยังมีสติอยู่ไหม
มีสติ วูบล้มก็มีสติเรียกให้คนช่วย ก็จะเดินเขาก้าวขาไม่ได้หรอก
ครับ
ก้าวขาก็ล้มอีกรอบหนึ่ง นี่ก็แฟนโทรมายังไงก็ไม่ได้รับ รับไม่ได้
ตอนที่วูบล้มในห้องน้ำตอนกี่โมงจำได้ไหมครับ
ทุ่มหนึ่งค่ะจนถึงตีสี่
หนึ่งทุ่ม จนถึงตีสี่
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นนอนอยู่ที่พื้น
นอนค่ะ
ขยับไม่ได้
ไม่ได้เลย
จนถึงตีสี่ ตอนที่ไปโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอรักษายังไง
คุณหมอแกก็ยกมือดู ยกมือ แล้วมือมันก็ตกใส่ตาว่า คุณหมอหนูเจ็บ
อืม
รู้แล้วว่าเจ็บให้สู้
อืม
พี่รู้ไหมพี่เป็นโรคอะไรเนี่ย นี่คุณหมอก็เลยให้ยา
ครับ
ยาลดไขมัน
ยาลดไขมัน ยาละลายริ่มเลือดต่างๆ แล้วตอนที่กินเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังไม่ดีขึ้น ยังไม่ลุกไม่ได้ ติดเตียงอยู่
แล้วตอนที่เป็นเนี่ย เอ่อ ก็คือขยับไม่ได้อยู่กี่เดือนนะครับ
โอ้หลายเดือนเลยค่ะ สามเดือน
ขยับไม่ได้นี่คือเดินไม่ได้เลยหรือเปล่า
เดินไม่ได้ติดเตียงเลยค่ะ
ติดเตียงสามเดือน
ค่ะ
ตอนนั้นพี่พลอยรู้สึกยังไง
ท้อค่ะ ท้อ เพราะว่าแม่ก็แก่แล้ว พ่อก็ป่วย
ครับ
เป็นโรคมะเร็ง
ตอนนั้นอะไรคือสิ่งที่ทำให้พี่พลอยตัดสินใจที่ที่จะสู้อีกครั้งหนึ่ง
ก็เพื่อลูกค่ะ ลูกกำลังเรียนอยู่มสาม
แล้วทีเนี้ยครับ หลังจากที่กินยาก็ไม่ได้ดีขึ้น ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ยาโรงพยาบาลก็ไม่ดีขึ้น
ตอนนั้นกินยาโรงพยาบาลไม่ได้ดีขึ้น
ไม่ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆมาเจอ BETAOIL ได้ยังไงครับ
ก็ดูเปิดในโทรศัพท์ไปเรื่อยๆก็เจอ นี่ก็ส่งให้แฟนดู แกก็ศึกษามานานอยู่
แล้วตอนที่กินเข้าไปจำได้ไหมครับ รู้สึกยังไง ช่วงแรก
รู้สึกมันเหมือนกับไขมันมันวิ่งอ่ะ <laughs> จริง
เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จริงค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกนั้นในหัวเลยทั้งเส้นเลยนะ
อืม เหรอ
แล้วก็ยกมือได้
ปกติได้แล้ว
ตอนแรกยกไม่ได้เลยนะ ตอนแรกยกไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้
จำได้ไหมตอนนั้นพี่พลอยกินไปกี่วัน เออกี่กี่เม็ด กี่เดือน กี่กล่อง
สิบเมตร
ก็คือกล่องแรก
ค่ะ
ยกมือได้
ยกไม่ได้ ยังไม่ถึงสิบเมตร
เหรอ
อืม จริงนะ พูดจริง เมื่อวานเดินไปซื้อของนู่น
ครับ เดินได้แล้วเหรอ
ปกติจะเดินใช้ไม้ อันนี้เดินไม่ใช้ไม้ค่ะ กวาดบ้านได้แล้วก็ซักผ้าได้นะคะ
ตอนนั้นพี่พลอยรู้สึกยังไง ตอนที่ยกมือได้จากที่ต้องนอนติดเตียงพี่พลอยรู้สึก
ดีใจค่ะดีใจนี่แฟนแกก็สั่งอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็เอามาให้
เหรอครับ โอ้แฟนน่ารักมากเลย โอ้แฟนรักรักพี่พลอยมากเลยนะครับถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมีคนที่มีอาการแบบพี่พลอยเลยอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้าง
ก็ให้สู้ค่ะ
เอง
ไม่ต้องท้อ นี่เคยท้อมาก่อน เคยท้อมาก่อน จากที่เดินไม่ได้แล้วก็เดินได้อะไรก็ดีใจมากค่ะ สู้ไม่ต้องท้อค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับพี่พลอยขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกท่านนะครับก็คงจะเห็นชีวิตของพี่พลอยแล้วนะครับอยากจะฝาก BETAOIL ไม่ใช่ทางเลือกนะฮะแต่เป็นทางรอดครับผม